เฮ็ดกับข้าวเป็นแล้ว สิได้หาเมียง่ายๆ พ่อครัวพันนา กินโชว์บัดนี้ เอา เก็บใบกะเพราก่อนพี่น้อง ใบกะเพราก็ปลูกเองอยู่นี่ละ นี่ งามๆ ครับ ผัดกะเพราก็ต้องเก็บใบกะเพราไปใส่ แซ่บๆ เด้อพันนามื้อนี้ ลูกชายสิเฮ็ดกับข้าวให้กินมื้อนะวะ ใส่บักพริกเม็ดเดียว เจ้าของกินนำ
ให้หนูเก็บบ้านพ่อ
อ่ะ
ให้ลูกสาวเก็บบ้าน
อ่ะ ให้พี่มี่เก็บด้วย อ่ะ พี่มี่เก็บมา
เก็บ
หนูจะเอาคลิปหนูคนเดียว
ไหน เออ อ่ะ เก็บมา ลูกสาวอยากเฮ็ดกับข้าวคือกัน เอา พอแล้ว
ขนาดเยอะ
อย่าดึงเยอะ
กินเยอะ
โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ไป มา มื้อนี้ลูกชายเฮ็ดกับข้าวให้กินครับ ทำอะไรกินพนา
ลาบหมู
ฮะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมู
อันนี้คืออะไร
พริกกระตำ
พริกหน่วยหนึ่งครับ กระเทียมสองกีบ
เอายัง เอายัง
กระทะฮ้อนแล้วพี่น้อง ตักบักพริกใส่ก่อน เอา คั่วบักพริกก่อนให้มันสุกจักหน่อย ฝึกไว้ ฝึกไว้ เฮ็ดกับข้าวเป็นแล้ว สิได้หาเมียง่ายๆ เบิดแต่คนมักเฮ็ดกับข้าวเก่งๆ อะ พอสุกแล้วก็เอาหมูที่ใส่เลย ครับ หมู คนเข้าไป คนให้สุก คนให้มันเข้ากัน หมูเริ่มสุกแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็ใส่น้ำมันหอย เทลงไปเลย อีก อีก พอ โอเค ต่อไป คนเข้าไปอีกหน่อย คน ต่อไปเอาน้ำปลามาใส่ พอก่อน เดี๋ยวมันจะเค็ม รสดี ปึ๊บ ผงชูรส ผงชูรสใส่หน่อย ใส่หน่อย แซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาล 1 ช้อน โรยๆ คนเข้าไปเลย อ๋อ คนให้เข้ากัน ตายตัวละ พ่อครัวพันนา จะเฮ็ดกับข้าวเก่งๆ แล้วสิไปเรียนเฮ็ดกับข้าวต่อ ตั้งชื่อว่าครัวพันนาดีบ่ เหี่ยแตกว่าเฮ็ดกับข้าวซะนี่ ฮ้อนบ่ เอ้า แต่แซ่บแฮง หมูสุกเรียบร้อยครับผม เข้าเครื่องเข้าปรุงแล้ว ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ใบกะเพราครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน แซ่บบ่เนาะ เอ้า คน เอาคนก็ปิ้นไปปิ้นมาสิ สุกแล้ว ปิดแก๊ส ปิดเลย โอเค เป็นตาแซ่บพี่น้องเลย เสิร์ฟครับพี่น้อง เสิร์ฟ ตักใส่จานแซ่บๆ ครับ เนาะ เอา โชว์ โชว์หน่อย ไปกินโชว์ป่ะเนี่ย ไปกินโชว์ไหม
มาครับ วันนี้มากินผัดกะเพราแซ่บๆ นะครับ ยังแซ่บ
เป็นตาแซ่บแฮงเลย
นะ
ครับ กินกับหยังเนี่ย
ข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียว กะเพราข้าวเหนียวพี่น้อง เอา
กรอบ
แซ่บแฮงหมดอะ เฮ็ดเอง กินเอง นักเลงกับว่า กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
ก็นักเรียนเหมือนกัน
เอากินดีๆ อ่ะ
หนูก็นักเรียนเหมือนกันว่า
หิวข้าวทำเอง
เอา
กินเอง
แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บปะ
ครับ
ว่า เอากินให้เบิดเลยเด้อ ผัดกะเพราครับผม ใส่พริก 1 เม็ด กระเทียมสามกีบ อุ้ย แซ่บหลายบ่พะนะเอ้ย
แซ่บ
โอ้ เฮ็ดเอง กินเอง แซ่บคักพุ้นนะ เอาคุยเอา ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ คุย บ่แม่นลาบหมูนี่นี่ ผัดกะเพรานี่นี่ ลาบก็มักครับ ป่นก็มักกิน พุ้นนะ กินแซ่บกินนัวครับ เอ้า เอาพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วครับ แซ่บหลาย โอ้ย กินคนเดียวเบิดเลย อ้ำ โอ้ ซดน้ำพร้อม สิแซ่บหลายเนาะ เอา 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 ใจเย็น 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 โอ้เป็นลิกน้ำบานเนี่ยเอา แซ่บปะ เอาขอกินน้ำมันสีแข้ง เอากินน้ำแล้ว กินแล้วจะกินไหม ข้าวเหนียวเบิดกองเลยพี่น้องเลย เกลี้ยงตับ ลูกข้าวเหนียวครับ มาข้าวเหนียวคือปูครับปูมากินข้าวเหนียว เรียบร้อย เบิดทึ่งผัดกะเพราทึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้องเอ้า ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมขอบคุณพี่น้องก่อน ขอบคุณครับมื้อหน้าสิได้กินไหมบอกที่ละ
มื้อหน้าสิกินไหม
กินหยังกินหมูมื้อหน้า
มื้อหน้า
กินหยัง
ผัดกะเพราเหมือนเดิม
ผัดกะเพราเหมือนเดิม <laughs> โอเค เก็บครับพี่น้อง